ว่าก่อนเปิดเรียนนะคะคุณผู้ชมนี้ต้องบอกพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนเขาจะต้องมีการทำแบบประเมินค่ะไทยสต็อป
ราชภัฏสวนสุนันทาในรายการคลาสวันทางฉันฝันเธอ วันเสาร์
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลได้ใช้ความพยายามสืบสวนปราบปรามทางสื่อออนไลน์และสกัดจับการลักลอบขน
เอาตามหมดเลยนะฮะแล้วเช่นตัวเองรับโรคติดต่อมา ตัวเองก็ไปแพร่ต่อ
เด็กอยู่เหมือนกันแล้วก็สำหรับผู้ปกครองด้วยนะครับเมื่อมีกฎหมายออกมาแล้วต้องมีที่นั่งนิร
เยอะมากที่สุดแล้ววันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่
ผลิตยาจำหน่ายไม่ปลอดภัยไม่ผ่านการรับรองจากอย.ซึ่งเรื่องนี้
เมตตาอะไรพวกนี้
มันไม่มีทางครับมันน่าจะเกิดจากความต้องการ อะไรไม่รู้แหละมันพูดหยาบไม่ได้ไงเพราะมันรายงานสด
ใช้ประหยัดเนี่ยคงสบายกว่าเยอะเลย เราคุยกันมานานแค่ไหน
อะไรเพราะว่าแขนซ้ายของเขาเนี่ยบาดเจ็บเข้าเฝือกเอาไว้ไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองว่ายน้ำหนีออกมาได้แต่เคราะห์ดีนะครับเพื่อนที่เป็นชาวประมงเนี่ยเห็นเหตุการณ์ก็เลยโยนเชือกให้
น้อยไม่เป็นไรก็ดีแล้วในที่สุดก็มาสักทีคิดว่าครั้งนี้จะต้องตายซะแล้ว
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดมาที่โมโน ยี่สิบเก้า หมายเลข ยี่สิบเก้า รวมไปถึงช่องทางออนไลน์
ด่าบ่อยนะว่าผมแย่งคดีแย่งคดีพูดหลายครั้งแล้วนะนะครับคราวนี้ก็มาพูดกันต่อหน้าในรายการโหนกระแส ก็ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี บ้างลูกความก็เห็นว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเพราะการแย่ง
มะม่วงขายดิบขายดีเป็นที่รู้จักของชาวโลกเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
ตีสามกว่า
ใช่
และไอ้ดวงไฟเนี่ยมันลอยไปลอยมาเป็นสิบนาทีเลยคุณ
ใช่ค่ะ
ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ฉันมาแล้วไงวะ ได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คิดแค่ว่าอยากจะกินค่ะ
นี่นะคะต้องสูญเงินในการจัดงานไปเยอะเลย และเขานัดกันว่าวันนี้จะมาเจอกันแล้วก็มาเคลียร์
นี่ดูให้ดูรอยตะเข็บหลายท่านอาจจะงงว่าคือเหมือนเหมือนกับว่าไปยกหน้าไปดึงหน้ามา
ฉันก็มีอารมณ์เหมือนกันนะเวลามันคึกแล้วใครขัดใจมันไม่ได้
อ๋อกินเอากินเอาโอ้ยให้เจ๊กว่าเจ๊กว่า
Там, которые угрожают мне.
Notez à propos d'Ukraine que dans une heure à sept heures quarante.
ผิวได้ค่ะ
แบคทีเรียแค่สาหร่ายทะเลน้ำลึกอย่างเดียวยังไม่พอ
มันอ่อนไหวจะทำของอร่อยให้กินนะไม่สนเหรอ
เหมือนกันแล้วใครที่ผิวแพ้ง่ายใช้เลยค่ะตัวนี้เขาแก้ปัญหาเรื่องผิวแพ้
พูดถึงว่ามันจะไปขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าวิเคราะห์ก็เป็นแบบนั้นคือกองทัพกำลังทำอะไรอยู่แล้ว
ไม่เสียเลยใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้กินดีมีชัยคือใคร
ในนามลำดวนบ้านดง
ผมขอแนะนำว่านี่แหละครับวิทยุพกพา
อย่ามาแตะต้องตัวผมเลยอย่ามาแตะ
ฮะโอ้โอ้ระวัง
ไม่อีกเต
More simplified and degraded. And so many of those same species
Climate change, but they also face a combination of threats. Will
Is where this oligarch hunter works. The database special
It's far from over for the city's twenty-five million inhabitants. In
세는 나이 or counting age, commonly known as Korean age.
นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระ
เห็นความสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้นค่ะพี่
อันนี้ของจริงเนาะ
Place uh, in the occupied Palestinian territory um, and
มีบรรดาคนที่เป็นแนวคิดแม้
ก่อเหตุขึ้นนะคะเด็กๆ
และฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะ จากที่
ค่ะ วงล่างค่ะ
เราพบกันบ่อยครั้งนะครับจารึกหลักที่หนึ่งเพราะว่าได้พูด
คือกลุ่มที่หนึ่งค่ะ บัตรคำสั่งแรกนะคะก็คือ
เทศอ่าไม่ว่าจะเป็นทิวเขาแม่น้ำแล้วก็ภูมิอากาศในภาคเหนือ
สืบต่อมาอีกสี่ศตวรรษ วัฒนธรรมและความเจริญของอยุธยายังคงสืบ
รวมด้วยช่วยคุณครูดูนะคะ แล้วลองดูไปทีละประเด็นกันนะคะ
ได้ว่าค่อนข้างที่จะเกิดความความร้อนใช่ไหมครับ
ไข้ออกผื่นชนิดต่อมาก็คือหัดเยอรมันนะคะ
ก็น่าจะช่วยได้ครับว่าว่าต้องทำอะไรบ้างคือคิดไปไกลๆไว้ก่อนแล้ว
จงได้หวนคิดอันว่าชีวิตของพวกเรา
สีมันเข้มแล้วจะแก้ยาก
เราเนี่ยนะครับนะฮะได้นะครับรับ
I think they're just unsure about themselves.
ซึ่งพลังงานลมนี่ก็มาเรื่อยๆนะครับไม่มีวันหมดพลังงานคลื่นน้ำทะเลนะครับรวมทั้ง
เวลาของเราที่นี่ที่เป็นภาษามอญก็อายุร้อยปีถึง
คือคนที่ท่านรักรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ซับตูแปลว่าวันวันสะบาโตวันที่พวกเขาจะไม่จับปลากัน
ราคาถูกช็อปสบาย
นี้สำคัญวันนี้จัดมาให้แล้วชุด
ทานกาแฟได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่กลับมาอ้วนอีกเลย
นี้ใหญ่มากแต่ใส่กันได้ทั้งบ้านเพราะคุณสามารถใส่ได้ตั้งแต่เอวยี่สิบแปดนิ้วไปจน
นะคะแล้วก็พวกแพ้
แดงแดง
เห่อขึ้น ใครไม่ได้สัมผัสกับตัวเอง
ใช่พี่
ไม่รู้สึกจริงๆ